อบต.ที่นี่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะเขาดูแลวัดสว่างอารมณ์อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าทางวัดเราก็ดูแลเขานะบางทีเอาน้ำไปให้เอาอะไรไปให้เอาข้าวสารไปให้ เนี่ยเห็นไหมพ่นฆ่าเชื้อ ดีจังเลย โอ้สาธุ ขอเจริญรุ่งเรือง ดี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 เนี่ยพ่นตลอดฆ่าเชื้อตลอดครับที่นี่ไม่ต้องห่วงท่านสบายใจได้ บางทีขอดีๆอย่าไปขอองค์เดียวครับพยายามหลายๆองค์ไว้บางที
น้อยพิทักษ์ อบต. สุชาติบุรณัท
นะเราไม่
ทีมงาน
เขาเรียกไม่ถูกโฉลกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับบางที
ของคนใหม่ อยู่เขตสามพรานนะวัดสว่างอารมณ์อยู่ส
นะ ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไหว้พระเทวดาศักดิ์สิทธิ์เกจิดัง
มเทพ น่าเสียงแก้วแก้วมาด้านในนู่นนะครับเแก้วเดินตรงเข้ามาที่โดมใหญ่ๆข้างเมนนะครับ
เครื่องรางของขลัง สมัครรักแร้ นะ ด้านบนศาลาใหญ่ต้องขึ้นนะครับ
100 บาทถ้าไปอุทิศสังฆทาน 1ชุดนะคะ 100 นะคะ
ต้องขึ้นนะครับต้องขึ้นนะครับขึ้นไปไหว้กันให้ได้นะครับอย่างน้อยต้องขึ้นไปไหว้ครับ5 บาท 10 บาท 20 บาทโอ้ยใส่ตู้ไปรับดอกไม้ธูปเทียนไหว้นะ
ขอบใจนะท่านนายกเนตรน้อยพิทักษ์ ทีมงานสตอบต.สุภาพ
ที่นี่เขาไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมาย
บุรณัท ให้พระที่อยู่หลังข้างหลังอยู่หน้า
พามาเอาโชคเอาลาภ
เราไม่ได้ที่มากอบโกย
ขอโชคขอลาภกุมารทองเนาะ
ให้ ตลอดกาล
ญาติโยม
กุมารทอง
นะ
ไปเนี่ยทำให้ญาติโยม
อยู่ตรงเรือโบราณนะคะพี่น้องค่ะอยู่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละค่ะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ไปถวายสังฆทานก็ไปข้างเมนครับ
มีหม่องให้ขอโชคขอลาภหลายที่หลาย
เลือก
ข้างเมนเนี่ยเข้าโดมเลย
หม่องค่ะพี่น้องค่ะอ่างน้ำมนต์ตัวนี้มีคนเคยถือเป็นแสนๆแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
เดินตรงเข้าไปเขาจะเขียนว่าสถานที่รับสังฆทาน
ด้านโน้นเนาะ
ตาดีใดตาลายเสียเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ตาดูหูฟัง
ตาใหญ่นะโหลใครไม่เคยทำนะ
ตาก็ดูสังฆทานด้านไหน
ยี่วันเห็นเป็น 39เด้อจ้ะพี่น้อง
เอาก็ มีหลายอย่าง
39 38
ทางโน้นไปจองคิวต่อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตาดีใดตาลายเสียเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับอ่างน้ำมนต์นี่ มีคนถูก เป็นแสนๆแล้วเด้อค่ะเด้อ เขาก็เลย ตามรอยความรวยของ เพื่อนๆมาค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่1เดือน7ปี64เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ
มงคลชีวิต
เพื่อ
ก็มาทำบัตร
ทำ
เบิ่ง
ทาง
กันเลย
ความ
นี้จ้
งามความน่า
แต่เช้าดีจัง
า
รักของน้องๆน้องกุมารค่ะพี่น้องค่ะ
อาจารย์ทำสังฆทานแต่เช้านี่ก็
มี
เพราะ
ดี
ชุด
ว่าเพิ่น
จัง
แล้วก็ชุดใหญ่ฮะ
มีหลาย
เพราะว่าการถวายสังฆทานเนี่ย
ก็จะเพิ่นจักสิชื่อว่าจั่งใดเนาะค่ะเพิ่นหลายขนาดเลยค่ะพี่น้อง
เพียงแค่ 200 ชุดใหญ่ก็ 400
ดี
เพิ่นมีตามียายนำ
นะครับ การเสริมมงคลชีวิต
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อค่ะ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเกิดความสุขภาเสริมมงคลชีวิตพุทธังมาสังฆังโพ
ขอให้ FC ถูก หวยรวยเบอร์เด้อน้องกุมาร
ให้หน่อย
พระสงฆ์ที่ นะที่เรา
ก็เชิญนะโยมนะ ตามมัธยาสายก็สบายสบายสไตล์วัดสว่างอารมณ์สไตล์หลวงพ่อแป๊ะ ท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ท่านเจ้าคณะตำบลบางกระเบา ตอนนี้ก็ตกตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยววัดสว่างอารมณ์ค่ะ ชมบรรยากาศ อันนี้เป็นข้างบักบวบเพิ่นค่ะ อยู่หลังวัด ลักได้บ่คะพี่น้อง เห็นบักบวบเพิ่นก็อยากได้บักบวบเพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไว้ โชว์ เพิ่นค่ะมีสุดลูกหูลูกตา ผู้ใด ผ่านไปผ่านมากะ แวะชมเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิขึ้นพาไปเบิ่ง ส่องอ่างน้ำมนต์ไปเอาโชคเอาลาภอะ พาชมสวนสวยๆก่อนเนาะค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ เพิ่นเฮ็ด ลานนั่งลานลานบักข้างบัก เอิ้นข้างบักบวบเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว มา เอาโชคเอาลาภกะ มาชมบรรยากาศนำ พี่น้องค่ะ อันนี้เดี๋ยวนี้มันแก่แล้ว อันทางนี้เป็นสวนดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ ดอกไม้ ดอกขอนไก่สีแดงกับสีเหลือง บรรยากาศเหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ชมจุใจแล้ว เดี๋ยวก็สิพาไปส่องอ่างน้ำมนต์กันเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ หลังจากส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็ พามาชมบักบวบอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนกลับบ้าน
ชุมนุมเทวดาที่
มีต้นบัก เขือนำ
ว่า
มีต้นนี้อย่างเนี้ย
ที เปิดเพลงถวายพ่อปู่แม่ย่า
มีต้นมะเขืออีหยังนั่น พี่น้องค่ะ หน่วยมัน เหมือนมะกะลีผลเลยอะ มะเขือหนาม หน่วยมันสวยสวย
ก็หยิบยกกันเข้าไปไหว้ด้านในนะโยมทุกคนละ7 ดอก ถ้าเรามีเป็น 100 ก็คือชุดใหญ่ชุดไข่เป็นสีเข้าไป
สีเบิ่งหน่วยมันจ้ะ นี่ค่ะหน่วยมัน
ถ้าจะไหว้พระละหูคือไหว้ด้านนอก ธูปดำ 8 ดอกไหว้พระไหว้เทพภาวนาคือไหว้ด้านใน
บ่ฮู้ว่า มะเขืออะไร ใบก็มีแต่น้ำหนามค่ะ มันซ่อนยอดบักบวบกับหน่วยบักบวบนี่แหละค่ะ
ก็ต้องทำใจนะ ทำใจ
งามหลายงามหลายงามหลายพี่น้องค่ะ
อยู่ไปให้เป็นสุข ก็พยายามอยู่ให้เลยพฤหัสไปแล้วกันนะถึงวันศุกร์แล้วโยม
ย่างส้นหน่วยบกบวบหัวโน่บ่ล่ะ
จะให้มีความสุขอย่าไปซีเรียสทำชีวิตให้มันสดใสไว้ แต่คนซึมเศร้าครับมันก็ทำอะไรหลายอย่างนะโยมนะที่เราแบบว่าขาดสติ
มี กระโจมไว้ให้ ญาติโยมถ่ายรูปนำ ตรงนั้นก็เป็นสวนดอกไม้สวนดอก
แต่ช่วงโค
บานไม่รู้โรยดอกดาวเรืองดอก
วิด -19 เนี่ยระลอกสามนะโยม
ดาวกระจาย
คนคิดสั้นกันเยอะ
อันตรงนี้มันเริ่มสีเหี่ยวแล้ว
แล้วก็มีเล่นงานสงกรานต์ก็ดู
ดอกมันเริ่มวันนี้แล้ว
เห็นยัง
แต่ว่าฝั่งนั้นเพิ่งสิปลูก
ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
ดอกเพิ่งสิบาน งาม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 พี่น้อง
ยินดีต้อนรับบรรดาญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยม
เก็บบรรยากาศไม่เบิ่งไม่ชมเนาะค่ะ
ปักด้านนอกปักด้านนอกแล้วก็เอาไม้บอกบุญไปเสียบที่ด้านในซื้อที่ดินถวายที่ธรณีตก
แต่ว่าบ่ออนซ่อนคือมาบวบดอก มาบวบนี่เยอะมาก นี่ค่ะมาบวบ
ช่วยหลวงพ่อแป๊ะนะโยม
หลังจากส่องอ่างน้ำมนต์แล้วก็ พามาชมบักบวบอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะก่อนกลับบ้าน
เป็นเทวดาที่เขาเรียกว่า
มีต้นบัก เขือนำ มีต้นนี้อย่างนี้
พระนาที เปิดเพลงถวายพ่อปู่แม่ย่า
นี่ต้นมะเขืออีหยังนั่น พี่น้องค่ะ หน่วยมัน เหมือนมักกะลีผลเลยอะ มะเขือหนาม หน่วยมันสวยสวย
ก็หยิบยกก็เข้าไปไหว้ด้านในนะโยมทุกคนละ7 ดอกถ้าเราทำเป็น 100 ก็คือชุดใหญ่ชุดไข่เป็นสีเข้าไป
สีเบิ่งหน่วยมันจ้ะ นี่ค่ะหน่วยมัน
ถ้าจะไหว้พระละหูคือไหว้ด้านนอก ทุกดำ 8 ดอกไหว้พระไหว้เทธรรมดาคือไหว้ด้านใน
บ่ฮู้ว่า มะเขืออะไร ใบก็มีแต่น้ำหนามค่ะ ซ่อนยอดบักบวบกับหน่วยบักบวบนี่แหละค่ะ
ก็ต้องทำใจนะ ทำใจ
งามหลายงามหลายงามหลายพี่น้องค่ะ
อยู่ไปให้เป็นสุข ก็พยายามอยู่ให้เลยพฤหัสไปแล้วกันนะถึงวันศุกร์แล้วโยม
ย่างส้นหน่วยบักบวบหัวโน่บ่ล่ะ
จะให้มีความสุขอย่าไปซีเรียสทำชีวิตให้มันสดใสไว้ แต่คนซึมเศร้าครับมันก็ทำอะไรหลายอย่างนะโยมนะที่เราแบบว่าขาดสติ
มี กระโจมไว้ให้ ญาติโยมถ่ายรูปนำ ตรงนั้นก็เป็นสวนดอกไม้สวนดอก
แต่ช่วงโค
บานไม่รู้โรยดอกดาวเรืองดอก
วิด -19 เนี่ย ระลอกสามนะโยม
ดาวกระจาย
คนคิดสั้นกันเยอะ
อันตรงนี้มันเริ่มสีเหี่ยวแล้ว
แล้วก็มีเล่นงานสงกรานต์ก็ดู
ดอกมันเริ่มวันนี้แล้ว
เห็นยัง
แต่ว่าฝั่งนั้นเพิ่งสิปลูก
ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
ดอกเพิ่งสิบาน งาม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 พี่น้อง
ยินดีต้อนรับบรรดาญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยม
เก็บบรรยากาศไม่เบิ่งไม่ชมเนาะค่ะ
ปักด้านนอกปักด้านนอกแล้วก็เอาไม้บอกบุญไปเสียบที่ด้านในซื้อที่ดินถวายที่ธรณีตก
แต่ว่าบ่ออนซ่อนคือมาบวบดอก มาบวบนี่เยอะมาก นี่ค่ะมาบวบ
ช่วยหลวงพ่อแป๊ะนะโยม